สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ อันก็จะเอาวิธีการเลือกซื้อกางเกงสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงนะคะ ถ้าหากเราต้องการจะหาซื้อกางเกงให้พอดีกับตัวเรา เราควรจะมีวิธีการในการเลือกซื้อยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ อันก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ อันนี้เป็นชาร์ตไซส์ที่อันนะคะเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ คือต้องการอยากจะให้เพื่อนๆนะได้เห็นภาพแบบโดยชัดเจนนะคะว่า ตามท้องตลาดทั่วไปเนี้ยเขามีวิธีการที่จะทำชาร์ตไซส์ยังไงมา แล้วเราควรจะเลือกไซส์ยังไงให้ตรงกันกับชาร์ตไซส์ของแต่ละร้านนะคะ เดี๋ยวมาดูไซส์ของอันนี้กันเลยค่ะ คือกางเกงของผู้หญิงเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนาะว่า เขาจะทำมาเป็นไซส์ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเป็น SS S M L XL นะคะ ก็คือจะไล่จากเล็กนะคะ ไปหาใหญ่ มันจะมีความแตกต่างจากของไซส์กางเกงผู้ชายนะคะ กางเกงผู้ชายเนี่ย คือเขาจะทำไซส์มาเป็นไซส์ 28 เอวก็คืออยู่ที่ 28 ไซส์ 30 เอวอยู่ที่ 30 ไซส์ 32 เอวอยู่ที่ 32 แต่ของเราค่ะจะเป็นตัวเลขที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายแล้วก็อยากจะหาซื้อกางเกงนะคะ เดี๋ยวอันจะแปะลิงก์ไว้ให้ อันก็ได้อธิบายแบบโดยละเอียดไว้แล้วค่ะ คนที่อยากจะซื้อกางเกงผู้ชายนะคะ ก็ให้ไปดูคลิปนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูอันนี้กันเลย จะสังเกตเห็นว่ากางเกงผู้หญิงนะคะเพื่อนๆ เขาจะทำมาเป็นไซส์ SS อันนี้คือเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะคะ เอวค่ะก็จะอยู่ที่ 24-26 อันนี้เดี๋ยวอันจะให้ดูก่อนเนาะ คือตำแหน่งของเอวนะคะ รอบเอวเขาจะวัดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นไซส์ของรอบเอว รอบเอวกางเกงนะคะ แล้วเราก็พอเราวัดจากตัวเราค่ะ เราก็มาลองเทียบกับไซส์ว่าของเรานะคะอยู่ในไซส์ไหนนะคะ อย่างเช่น ถ้าหากเราค่ะเอวเราอยู่ที่ 25 ก็คือเราจะอยู่ที่ไซส์นี้นะคะ SS แต่ถ้าเอวเราค่ะอยู่ที่ 27 เอวเรานะคะ มันจะหลุดจาก SS มาละ ก็คือให้เรานะคะมาซื้อเป็นไซส์ S คือถ้าหากว่าซื้อมาแล้วมันใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะเก็บเข้าได้ แต่ถ้าหากเราซื้อมาเนี่ย มันหลุดจาก SS มาใช่ไหมคะ หลุดมา1นิ้วค่ะ เราไม่สามารถที่จะใส่ได้ มันแก้ยากนะคะ แนะนำให้เลือกซื้อที่เป็นไซส์ใหญ่กว่าตัวเองมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้ แต่ถ้าเราค่ะ เอวอยู่ที่ 33 สมมุตินะคะ เอว 33 จะมาเทียบชาร์ตไซส์ก็คือมันหลุดจาก M มาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือให้เพื่อนๆน่ะซื้อเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์ L นะคะ นี่เลยค่ะ เพราะว่าถึงแม้มันจะใหญ่ค่ะ เราก็สามารถที่จะมาเก็บเข้าได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูไซส์เอวกางเกงนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนะคะจะมาอธิบายแบบ โดยละเอียดอีกทีนึง เพราะว่าอย่างบางทีผู้หญิงอ่ะจะเจอปัญหาอย่างเช่นว่าเอวใส่ได้แต่สะโพกใส่ไม่ได้นะคะ เราควรจะเลือกไซส์ไหน เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันจะอธิบายอีกทีนึงเนาะ แล้วก็มาดูต่อมาค่ะ ก็คือเป็นตำแหน่งของ สะโพกนะคะ ตำแหน่งของสะโพกค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณตำแหน่งนี้ของกางเกงนะคะ ถ้าหากว่าวัดจากที่ตัวเราค่ะ ก็คือ ขออนุญาตวาดภาพนะทุกคน จะได้เห็นภาพที่มันชัดเจน อันนี้มองออกไหมคะ อันนี้คือตูดนะคะทุกคน เวลาที่เราวัดนะคะ ให้เราวัดผ่านกลางก้นนะคะ วัดแบบนี้ ผ่านกลางก้นตรงส่วนนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งของสะโพก นี่นะคะ ตำแหน่งกลางก้นนะคะ ตรงส่วนที่มันนูนออกมามากที่สุดนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นส่วนของสะโพกนะคะ ก็สมมุติว่าสะโพกเราค่ะอยู่ที่ 35 ถ้าเป็นสะโพกเนี้ยก็คือมันจะอยู่ในไซส์ นี้นะคะ SS ถ้าหากสะโพกเราค่ะอยู่ที่ 38 พอดี ถ้าสะโพก 38 นะคะ เพื่อนๆน่ะสามารถที่จะเลือกใส่เป็น SS ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะพอดีเป๊ะนะ แต่ถ้าหากว่าเราค่ะต้องการที่จะแบบให้หลวมหน่อย ก็คือให้เลือกเป็นไซส์ S แล้วก็ค่อยมาเก็บสะโพกเข้าก็ได้ค่ะ ถ้าหากเราค่ะสะโพกอยู่ที่ 41 สะโพกเราอยู่ที่ 41 นะคะ ก็คือจะเห็นว่ามันนะคะ หลุดออกมาจากไซส์ S ฉะนั้นนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆน่ะเลือกเป็น M นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูแบบคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอันจะอธิบายแบบกับคนที่เอาเอวกับสะโพกมารวมกันค่ะว่าแล้วมันไม่ได้มาตรฐานไซส์อันเนี้ย เราจะดูยังไงนะคะ ต่อมาค่ะก็คือเป็นต้นขา กางเกงนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนนี้ค่ะ ถัดจากเป้านะคะทุกคน ตรงเป้าอะค่ะ ใต้เป้าเลยนะคะ แล้วก็วัด เขาก็จะวัดแบบรอบขาแบบนี้เลยนะคะ รอบโคนขา ถ้าหากเราวัดที่ตัวเราค่ะ ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของ ต้นขานะคะ ก็พอวัดแล้วค่ะ ก็ลองมาเทียบดูว่าของเราเนี่ยอยู่ในไซส์ไหน เพราะว่าบางคนนะคะ จะมีเนื้อตรงต้นขาเยอะใช่ไหมคะ อาจ จะหลุดจากไซส์ที่บางทีเราใส่แบบเอวสะโพกได้ แต่ต้นขาเราใหญ่ใช่ปะ เราก็คือจะต้องเลือกแบบที่มันใหญ่ไว้ก่อน แล้วค่อยมาเก็บเข้านะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะมาดู ความยาวนะคะ ความยาวของกางเกงนะคะ วิธีการวัดก็คือเขาจะวัดจากตรงเอวนะคะทุกคน วัดจากตรงหน้าขาเนี่ยค่ะ ยาวลงมาจนถึงชายค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็คือจะได้ความยาวของกางเกงที่แท้จริงค่ะ เราวัดที่ตัวเราก็ได้นะคะ วัดที่ตัวเราก็คือทำเหมือนกันค่ะ โยงสายวัดนะคะ ตรงบริเวณขอบเอวของตำแหน่งขอบเอวค่ะ แล้วก็วัดลงมานะคะว่า ตำแหน่งความยาวของที่เราต้องการนะคะ อยู่ประมาณไหน แล้วก็ลองมาเทียบดูนะคะว่า ตำแหน่งนะคะมันจะอยู่ที่ไซส์ไหนนะคะ ต่อมานะคะมาดูตำแหน่งของ ปลายขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความยาวค่ะทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาหรอก เพราะถ้าหากซื้อมาแล้วมันยาวใช่ไหม เราก็สามารถมาเก็บเข้าได้ค่ะ ตำแหน่งของปลายขานะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งนี้ค่ะ วิธีการวัดเขาก็จะวัดแบบโดยรอบเลยนะ เราจะได้เช็คได้ค่ะว่ากางเกงตัวนั้นน่ะ ขามันบานมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่บางแบรนด์นะคะทุกคนบางเจ้าเนี้ยเขาจะมี ไซส์ที่เป็นเป้านะคะ เป้ากางเกงเนาะว่า เขามีไซส์มาให้ว่าเป้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีการวัดจากตัวเรานะคะ ก็คือวัดจากเอวนะ ตรงขอบเอวค่ะ ยาวลงมาจนถึงกลางเป้า เดี๋ยวอันวาดให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพ สมมติอย่างนี้นะคะ ตำแหน่งกลางเป้าค่ะทุกคน ตำแหน่งเป้านะคะ ก็คือเขาจะวัดจากตรงเอวนะคะ ยาวลงมาจนถึงกลางเป้าตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถที่จะดูได้เนาะว่ากางเกงตัวนั้นนะพอเราใส่แล้วว่ามันจะลังเป้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ชาร์ตอันนี้คือเขาไม่ได้มีบอกนะคะ เราก็ดูตามเท่าที่เขามีแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอย่างบางคนน่ะ ไซส์เนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งของชาร์ตอันนี้เป๊ะนะคะ อย่างเช่น เอวค่ะ เอวอยู่ที่ 25 สะโพกนะคะ สะโพกอยู่ที่ 40 สะโพกอยู่ที่ 40 ถ้าเป็นไซส์แบบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเอวนะคะ อยู่ในไซส์ S ใช่ไหม สะโพก เอวนะคะ อยู่ในไซส์ SS ขอโทษทีค่ะ นี่นะคะ ไซส์ SS สะโพกค่ะ อยู่ที่ไซส์ S ถ้าเป็นแบบนี้ มันจะมีความสับสนแล้วว่าเอ๊ะเราจะต้องเอาไซส์ SS หรือว่า S ถ้าให้อันแนะนำในฐานะช่างนะคะ ให้เลือกเป็นไซส์ S เอาที่สะโพกเราเข้าได้ก่อนค่ะ ถ้าหากว่าซื้อมาแล้วเอวมันหลวม เราสามารถที่จะเก็บเข้าได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรานะซื้อไซส์ SS มาสะโพกค่ะ เราลงไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะแก้ยาก ฉะนั้นก็แนะนำให้ซื้อเป็นไซส์ S โอเคนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูไซส์อื่นกันบ้าง อย่างเช่นถ้าหากเราค่ะ ไซส์นะคะ เอวนะคะ อยู่ที่ 31 เอวอยู่ที่ 31 สะโพกนะคะ สะโพกอยู่ที่ 38เพื่อนๆจะเห็นปะว่ามันจะมีความแตกต่างสลับจากเมื่อกี้ละ อันนี้นะคะ เอวอันนี้นะคะ 31 เนี่ย ก็คือจะมาอยู่ในตำแหน่งของไซส์ M ใช่ปะ นี่นะคะ เอวเป็นไซส์ M เนาะ แต่สะโพก มาดูสะโพกค่ะ สะโพก 38 สะโพกเนี่ย อยู่ที่ไซส์ SS เห็นปะมันจะมีความสลับกับเมื่อกี้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะ อันแนะนำให้เลือกไซส์ M ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอถ้าเกิดแบบสะโพกเราใส่ไม่ได้ เราก็ยังสามารถเอามาเก็บเข้าได้นะคะ ก็คือเลือกส่วนที่มันใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะส่วนไหนที่มันหลวมเราก็สามารถเอามาเก็บเข้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกกรณีหนึ่งละกัน ถ้าหากสมมติว่า เอวนะคะ อยู่ที่ 36 สะโพกนะคะ อยู่ที่ 40 อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนแบบว่าไซส์ตรงมากเลยเนาะ ก็คือเอวนะคะ มาดูเอวก่อน เอวเนี่ย 36 ใช่ไหมคะ มันก็จะมาอยู่ในไซส์ L เอวอยู่ในไซส์ L ส่วนสะโพกนะคะ สะโพก 40 เนี่ย ก็คือจะอยู่ในไซส์ S ถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าให้เพื่อนๆนะคะ เลือกไซส์ที่ใหญ่ไว้ก่อน ก็คือเอาให้เอวมันใส่ได้ ในส่วนของสะโพกถ้ามันหลวมเราก็ค่อยมาเก็บเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคเป็นวิธีการเลือกซื้อกางเกงค่ะ